แค่มาเพื่อนนะแม่จะลูกอ่ะ ประกันทอง หลัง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 สามอ่ะ
ไม่ได้ไอ้ นั่นอะไรไอ้ยี่ไอ้ยี่โทรบอกอยู่บอกว่าให้บอกไอ้แอนเด้อย้ำไอ้แอนเด้อไอ้ มาจากบางบัวทองน่ะบักเฮ็ดทอเขาตันน่ะนะ อืมไอ้นี่ ไอ้พี่ก็เลยบอกว่าเออโตก็โทรบอกไอ้แอนน้ำเดี๋ยว อ้าก็สิบอกไอ้แอนต่อ ให้โทรให้โตย้ำน้ำหั่นดอก
รูน้องตันเลยนะ
อืม
มันเทรูน้องตันเลยนะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อกับช่องอีสานพลัดธิ่นครับ
ตันจริงๆเนี่ย <laughs> ตันแบบแย่ไม่เข้าเลยล่ะแอัน
สวัสดีคร บ
ตันตึกเลยนะ
อุ้ย